ยินดีต้อนรับกลับสู่ DriveZone ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนรักรถ ที่เราจะพาคุณไปอัปเดตรีวิวและเจาะลึกโลกของรถยนต์และ SUV ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในเครื่องยนต์ทรงพลัง เทคโนโลยีล้ำสมัยและยานยนต์ที่ผสมผสานทั้งสไตล์และสมรรถนะ คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Isuzu MU-X รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ความทนทานและความเหมาะสมสำหรับครอบครัวและในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันถูกยกระดับไปอีกขั้น Isuzu MU-X ไม่ใช่แค่ SUV แต่มันคือสัญลักษณ์ของความทนทาน ความแข็งแรงและการใช้งานที่ตอบโจทย์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา รถรุ่นนี้สร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น โดยเฉพาะในตลาดที่ผู้ซื้อให้ความสำคัญกับความอึดและคุณภาพอายุการใช้งานยาวนาน และในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก Isuzu ได้พัฒนา MU-X ให้ล้ำสมัยมากขึ้นทางด้านเทคโนโลยี ดีไซน์และความสะดวกสบายโดยยังคงเก็บจุดเด่นเรื่องความแข็งแรงไว้เหมือนเดิม เริ่มกันที่ดีไซน์เพราะภาพลักษณ์ภายนอกคือสิ่งแรกที่ทำให้คนหันมามอง MU-X ใหม่มาในโฉมที่ดุดันและทันสมัยขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ดีไซน์ใหม่พร้อมเส้นสายโครเมียมหรือสีดำ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ออกแบบเพรียวคมให้ทั้งความสวยงามและทัศนวิสัยที่ดียิ่งขึ้น กันชนหน้าเพิ่มความบึกบึนช่วยสร้างความโดดเด่นบนท้องถนน ด้านข้างยังคงความสมดุลของสัดส่วนตัวถัง เส้นสายไหลลื่นและล้ออัลลอยที่มีขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปส่วนท้ายถูกปรับให้ทันสมัยด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ลุคที่ดุดันแต่หรูหราในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะรู้สึกถึงความพรีเมียมมากว่าที่เคย MU-X รุ่นใหม่นี้ใช้วัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และการจัดวางที่เน้นความสะดวกสบาย รุ่นสูงสุดมาพร้อมเบาะหนังเบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศและไฟ Ambient Light ที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศทันสมัยไฮไลท์สำคัญคือจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วหรือ สิบห้า นิ้วแล้วแต่รุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการ เรื่องพื้นที่ยังคงเป็นจุดแข็ง MU-X รุ่น สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเบาะนั่ง สาม แถวที่กว้างขวางขึ้นทั้งที่นั่งแถว สอง และ สาม เบาะสามารถพับราบได้ทำให้ปรับเปลี่ยนการใช้งานระหว่างผู้โดยสารและการบรรทุกสัมภาระได้อย่างสะดวกสบาย เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวนักเดินทาง หรือผู้ที่ต้องการความอเนกประสงค์ เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งด้วยช่องแอร์รอบคันและช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ครบทุกตำแหน่ง ใต้ฝากระโปรง Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์หลายตัวเลือกตามตลาด ไฮไลท์อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้สะอาดขึ้น ประหยัดขึ้นแต่ยังคงพละกำลังจัดจ้านให้แรงม้าราว สองร้อยสิบ ตัวพร้อมแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เพียงพอสำหรับการลากจูงการลุยออฟโรด หรือการเดินทางไกลนอกจากนี้ยังมีตัวเลือกใหม่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร แบบไฮบริดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด รวมถึงช่วยลดมลพิษตอบโจทย์โลกยุคใหม่ ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่นุ่มนวลและเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับสายคลาสสิกตัวเลือกการขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหลังและแบบ สี่คูณสี่ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง พร้อมโหมด Terrain Management ที่ปรับการทำงานให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือหินด้วยความสูงจากพื้นมากขึ้นช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่และโครงสร้างแกร่งกว่าเดิม MU-X รุ่นใหม่นี้รับประกันความมั่นใจได้ทั้งในเมืองและนอกทาง ด้านความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มให้กับ MU-X สองพันยี่สิบหก โดยมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ Lane Keeping Assist Cruise Control แบบแปรผัน Blind Spot Monitoring และ Rear Cross Traffic Alert รุ่นสูงสุดมีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับ SUV คันใหญ่ในเมืองกลายเป็นเรื่องง่าย สำหรับสายลุย MU-X สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงความโดดเด่นในทางวิบากระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมีทั้ง Hill Descent Control Diff Lock หลังและโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรือเส้นทางท้าทายอื่นๆ MU-X ยังคงเป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมไปกับคุณทุกการผจญภัย เทคโนโลยีภายในก็ทันสมัยขึ้นมาก Infotainment รองรับการอัปเดตผ่านระบบ โอ ที เอ มีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เข้าใจภาษาพูดธรรมชาติมากขึ้น ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมการนำทาง เพลงหรือระบบปรับอากาศได้ง่ายขึ้น รุ่นท็อปยังมาพร้อมระบบเสียงรอบทิศคุณภาพสูงที่ร่วมพัฒนากับแบรนด์เครื่องเสียงชื่อดัง เรื่องความประหยัดน้ำมัน MU-X รุ่นใหม่นี้ก็ไม่แพ้ใครด้วยการปรับแต่งเครื่องยนต์ใหม่ ลดน้ำหนักตัวรถและออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้นทำให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน และเมื่อมีเครื่องยนต์ไฮบริดเข้ามาเสริม ยิ่งตอบโจทย์คนที่อยากได้ทั้งสมรรถนะและความประหยัด แม้ราคาอย่างเป็นทางการยังไม่เปิดเผย แต่ Isuzu มักจะตั้งราคาให้คุ้มค่ากว่าคู่แข่งเสมอ MU-X รุ่น สองพันยี่สิบหก ก็น่าจะยังคงจุดยืนเดิม คือตัวเลือกที่ราคาดีกว่าแต่ยังเต็มไปด้วยคุณภาพและฟีเจอร์ครบครัน สรุปแล้ว Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของแบรนด์ มันผสมผสานดีไซน์ล้ำเทคโนโลยีใหม่ความสบายที่เหนือกว่าและสมรรถนะการลุยแบบจัดเต็มไว้ในคันเดียว สำหรับคนที่มองหารถครอบครัวรถท่องเที่ยวหรือรถที่ทนทานใช้งานได้สารพัด MU-X ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด และด้วยไฮบริดเทคโนโลยีความปลอดภัยและความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นรุ่นนี้อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของตลาด SUV นี่คือรีวิวเจาะลึกของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก คุณคิดว่ามันพร้อมจะสู้กับคู่แข่งอย่าง Toyota Fortuner Ford Everest หรือ Mitsubishi Pajero Sport ได้หรือไม่คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่างได้เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม DriveZone และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวและอัปเดตใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชม DriveZone พื้นที่ที่ความหลงใหลและสมรรถนะมาบรรจบกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและเติมแรงบันดาลใจให้ชีวิตเสมอ